มันจะไม่เหลืออะไรอีกเลย สิ่งที่ท่านคาดหวังว่าท่านจะเปลี่ยนแปลงดุลแห่งอำนาจเปลี่ยนแปลงอำนาจเปลี่ยนมันจะไม่เหลือให้ท่าน แม้แต่น้อยนิด สงสารลูกหลานประชาชน เยาวชนที่ท่านว่าท่านห่วงท่านรักเขานั่นน่ะ ท่านคิดถึงเขาบ้างหรือเปล่า ท่านอย่ามา ขับเคลื่อนทางการเมืองไปด้วย เอาแล้วนะครับ เจ็บท้องอ่ะ ผมก็ฟังท่านท้องขึ้นมัน2 วันแล้วนะ ขอผมได้พูดบ้างนะแล้วกันนะผมพูดน้อยสุดอยู่แล้วครั้งเนี้ย นะแล้วก็พูดอย่าง อะไรล่ะ สุภาพที่สุดแล้ว พร้อมรอยยิ้ม ไม่โกรธเคืองใคร โกรธไปก็เท่านั้นน่ะ ใช่ไหมโมโหใครก็เท่านั้น ไปให้ร้ายใครก็เท่านั้นพระท่านสอนว่ามันจะกลับไปตัวผมเองไม่มีความสุข นะกรรมใด ใครทำใครก่อก็รับไป จะทำบุญทำกุศลก็ไม่มีใครช่วยได้นอกจากต้องทำด้วยตัวเอง